หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 11 ตุลาคม พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 9.09 อยู่ที่ 1570.57 แนวรับจะเป็น 1550.70 แนวต้านจะเป็น 1576.76 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1595.07 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 ติดลบ 5.89 อยู่ที่ 940.62 แนวรับจะเป็น 929.91 แนวต้านจะเป็น 946.08 ถ้าทะลุได้จะเป็น 958.77 ค่ะ กลับไป Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 TMC TMC ราคา1บาท93 สตางค์บวก 24 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ TMC ก็ย่อลงมาก่อนที่1บาท69 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่1บาท84 สตางค์หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมที่1บาท76 สตางค์ แล้วก็ช่วงตลาด Open to ก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่1บาท93 สตางค์ค่ะ ก็มีวอลลุ่มเข้าด้วย ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าขายออก แล้วก็แท่งสุดท้ายมีวอลลุ่มเข้าทำให้ TMC ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ TMC ก็จะเห็นว่า นี้ก็เลยลงมาที่1บาท65 สตางค์แล้วก็ ดันขึ้นไปพยายามที่จะเบรก1บาท99 สตางค์ให้ได้ค่ะ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้า TMC เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 158 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท86 สตางค์ แนวต้าน1บาท99 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท7สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป PJW PJW ราคา4บาท94 สตางค์บวก26 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ PJW ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่4บาท88 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่4บาท82 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่4บาท94 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ PJW ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ชุดสุดท้ายทำให้ PJW ปิดกระโดดค่ะ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้า ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า พอหล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 34 สตางค์แล้วก็เบรกขึ้นไปเหนือน้ำแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 94 สตางค์ค่ะ ก็เป็นหุ้นโซนเหนือน้ำอยู่ในโซน overbought ค่ะ แล้วก็ TMC ตัวก่อนหน้านี้ก็อยู่ในโซน overbought เหมือนกันนะคะ PJW เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 138 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 86 สตางค์ แนวต้าน 5 บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 20 สตางค์ค่ะ แล้วก็ PJW เขาก็ XD ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คืออะไรฝากพี่ๆหาข้อมูลด้วยนะคะ ตัวต่อไป UMI UMI ราคา 2 บาท 8 สตางค์บวก 23 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ UMI ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 2 บาท 4 สตางค์ หล่นลงมา sideway สะสมที่ 1 บาท 97 สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 2 บาท 8 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งทยอยซื้อเข้าแล้วก็ขายออกนิดนึง แต่ว่าแท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ UMI ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า หล่นลงมาสุดล็อตสุด wave นี้ที่ 1 บาท 70 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ 2 บาท 22 สตางค์ค่ะ อันนี้ก็โผล่มาเหนือเส้นกั้นน้ำนิดนึง แต่ว่ายังไม่เข้าโซน overbought ค่ะ UMI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายกระเบื้องประเภทต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 119 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 98 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 14 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 22 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SPAC SPAC ราคา 3 บาท 42 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SPAC ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 26 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นไปปิดที่ 3 บาท 42 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ SPAC ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าขายออก แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็น volume เข้าทำให้ SPAC ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ SPAC ก็จะเห็นว่าหล่นลงมาสุด wave ที่ 2 บาท 80 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นมาค่ะ เหมือนจะเป็นหุ้นทรงกลับตัว จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่ 3 บาท 40 สตางค์ ซึ่งก็ผ่านมาแล้ว จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ 3 บาท 56 สตางค์ค่ะ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น 3 บาท 72 สตางค์ค่ะ SPAC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 110 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 36 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 48 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 54 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป C Oil C Oil ราคา 4 บาท 38 สตางค์ บวก 20 สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ C Oil ก็เปิดกระโดด แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 46 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 32 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ 4 บาท 38 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าซื้อเข้า แต่ว่าชุดสุดท้ายทำให้ C Oil ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของ C Oil ก็จะเห็นว่า อันนี้ก็เบรกจุดเดิมที่ 4 บาท 32 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 4 บาท 48 สตางค์ค่ะ นี่ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวก็เลยเส้นกั้นน้ำมาแล้วที่ 4 บาท 34 สตางค์ค่ะ ก็มีวอลลุ่มเข้าตรงนี้ C Oil เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 106 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 32 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 46 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 50 สตางค์ค่ะ ว่าต่อไป True True ราคา 5 บาท 6 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ไซด์เวย์สะสมจุดล่างสุดของวันนี้ก็จะอยู่ที่ 4 บาท 98 สตางค์ จุดข้างบนสุดก็จะเป็น 5 บาท 10 สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ 5 บาท 6 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แต่ว่าจะมีแท่งซื้อเข้าที่เป็นแท่งใหญ่กว่าค่ะ แท่งสุด 2 แท่งสุดท้ายทำให้ True ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ 5 บาท 15 สตางค์ค่ะ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำที่ 4 บาท 98 สตางค์ค่ะ True เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 922 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 95 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 25 สตางค์ค่ะ แต่ว่า True มีข่าวว่าศาลเพ่งนัดไต่สวนคดีผู้ถือหุ้นรายย่อย พิจารณาควบรวมดีลทำความเสียหาย 1.6 แสนล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป STPI STPI ราคา 4 บาท 68 สตางค์บวก 14 สตางค์ค่ะเปิดตลาดแห่งนี้ STPI ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 72 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 54 สตางค์ sideway up สะสมขึ้นไปปิดที่ 4 บาท 68 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ STPI ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ STPI ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัว ก็เป็นหุ้นโซน เป็นหุ้นเหนืออยู่เหนือเส้นกั้นน้ำ แล้วก็จะมีจุดเบรกสูงสุดที่ 4 บาท 84 สตางค์ค่ะ อันนี้สำหรับ Time Frame Day นะคะ STPI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับแปรรูปและติดตั้งโครงสร้างเหล็ก ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 27 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 62 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 72 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 78 สตางค์ค่ะ แต่ว่า STPI อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป ITD ITD ราคา 1 บาท 93 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ITD ก็หล่นลงมาก่อนที่ 1 บาท 89 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 94 สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ 1 บาท 93 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แต่ว่ามีแท่งซื้อเข้าที่มีขนาดใหญ่กว่าแท่งขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ ITD ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าหล่นลงมาสุดเวฟนี้ที่ 1 บาท 81 สตางค์ แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่ 1 บาท 95 สตางค์ค่ะ แล้วก็ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อค่ะ ITD เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 36 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 88 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 99 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 6 สตางค์ค่ะ แต่ว่า ITD มีข่าวว่าลงนามสัญญาก่อสร้างมูลค่า 1,520 ล้านบาท ก็คือก่อสร้างโครงการก่อสร้างศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยาค่ะ ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ ว่าต่อไป K K ราคา1บาท76สตางค์บวก4สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ K ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่1บาท76สตางค์แล้วก็เบรกดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท79สตางค์ sideway สะสมลงมาต่ำสุดที่1บาท72สตางค์ แล้วก็ sideway ขึ้นไปปิดที่1บาท76สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ K ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ K ก็จะเห็นว่า เดินลงมาสุด wave นี้ที่1บาท64สตางค์แล้วก็พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ จะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่1บาท89สตางค์ค่ะ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะไปต่อค่ะ K เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 13 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท70สตางค์ แนวต้าน1บาท79สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท86สตางค์ค่ะ แต่ว่า K มีข่าวว่าชูผลงานพลิก turnaround ดันรายได้ปีนี้เข้าเป้า 700-800 ล้านบาท หลังปรับโครงสร้างธุรกิจ ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ ก็หมายถึงมี 2 แหล่งที่มาข่าวพูดถึง K ค่ะ ตัวต่อไป PSTC PSTC ราคา1บาท94สตางค์บวก7สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ PSTC ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท97สตางค์ sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท90สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปที่1บาท94สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ PSTC ก็จะเห็นว่า จะมีแท่งขายออกมากกว่าซื้อเข้า แต่ว่าชุดสุดท้ายทำให้ PSTC ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท70สตางค์แล้วก็ พยายามที่จะดันขึ้นไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ้นอยู่โซนเหนือน้ำแต่ว่ายังไม่ถึง overbought ค่ะ PSTC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์และทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 66 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท87สตางค์ แนวต้าน2บาท5สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท15สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ICN ICN ราคา3บาท84สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ICN ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท94สตางค์ แล้วก็เทหล่นลงมาต่ำสุดที่3บาท82สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่3บาท84สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ ICN ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ICN ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลงมาสุด wave นี้ที่3บาท70 สตางค์แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนจะ sideway สะสมอยู่ค่ะ จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่4บาท18 สตางค์ค่ะ ICN เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 25 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท76 สตางค์ แนวต้าน3บาท92 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท99 สตางค์ค่ะ แต่ว่า ICN มีข่าวว่านักลงทุนรายใหญ่แจ้งถือหุ้น ICN เพิ่ม 5.2211% หนุนถือหุ้นแตะ 7.1893% ข่าวจาก หุ้นสมาร์ทค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ KSL KSL ราคา3บาท94 สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ KSL ก็หล่นลงมาก่อนที่3บาท86 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่4บาทถ้วน sideway สะสมปิดที่3บาท94 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ KSL ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แต่ว่าแท่งขายออกมากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ KSL ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ลงมาสุด wave ที่3บาท70 สตางค์แล้วก็ ถ้าอยากดูภาพรวมก็ยังถือว่า sideway สะสมอยู่ค่ะ KSL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทราย ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท88 สตางค์ แนวต้าน4บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท16 สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ บ้านปู BEM SCN ICHI แล้วก็ BRR ค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ STI จำนวน 103 ล้านบาท ดูโฮมจำนวน 22 ล้านบาท SAM SAAM จำนวน 10 ล้านบาท แล้วก็กันกุลจำนวน 9 ล้านบาทค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าหนูพูดผิดประการใดก็ขออภัยลุงป้าน้าอาทุกคนด้วยนะคะ